ไม่ว่าจะ
อืม
เป็นสกุลเงินอะไรก็ตาม มันด้อยค่าทุกสกุลเงินนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่า ทุกรัฐบาลของโลกเนี่ย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ถูกปกครองด้วยนักการเมือง นักการเมืองเนี่ยเขามีสิทธิ์กู้หนี้ยืมสินเหมือนพิมพ์เงินเองได้ แต่ยังไงเขาก็พิมพ์ เพราะฉะนั้นมันจะเกิด inflation มหาศาลตลอดเวลา เงินเนี่ยจะเสื่อมค่าตลอดเวลา คุณจะทำอะไรก็ตามทำไปเถอะ
อืม
แต่อย่าเก็บ wealth ของคุณ อย่าเก็บความมั่งคั่งในรูปของเงิน ให้เก็บความมั่งคั่งเนี่ยในรูปของทองคำ คือถ้าจะพูดกันเรื่องอย่างนี้จริงๆเนี่ยมันก็พูดกันถึงเรื่องที่ว่าเฮ้ยเราเก็บเป็น store of wealth ของเราเนี่ยมันควรจะเป็นอะไร บอกไม่เอาเงินดอลลาร์เปลี่ยนเงินบาท
อืม
เงินบาทก็ร่วง เงินทุก
ค่ะ
fiat currency เนี่ยมันร่วงหมดนะ
ค่ะ
สิ่งเดียวที่เรารู้จักกันมันคงคุณค่าอยู่ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย ทองคำกับบิตกับ ที่ดิน เห็นไหมฮะ
ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย จะขายเงินดอลลาร์ แล้วขายดอลลาร์แล้วถืออะไรล่ะครับ ถ้าถือเงินบาทมันก็เหมือนกันพังเหมือนกันเงินบาท นะ
อา
ขายดอลลาร์ได้
ไปถือทอง
ขายดอลลาร์เสร็จไปถือทองคำ นะครับ
ค่ะ
ถือทองคำ
อา คุณลุงขาแต่ทองคำนี่ใกล้จะ2,700แล้วนะคะเนี่ยในตลาด future ตลาด ซื้อขายล่วงหน้าเนี่ย
เป้าหมายทองคำมันเป้าหมายอย่างเร็วๆนี้กระทันหันนี่มันก็ 3,000 น่ะนะฮะ
อืมภายในปีนี้นะคุณลุง3,000เท่าที่ดูกราฟเทคนิค
นะเนี่ย เนี่ยทองคำ มันขึ้นจะไม่รู้จะขึ้นยังไงอ่ะนะฮะผมก็พูดอยู่เสมอทองคำแล้วคนถามว่าซื้อได้ยังผมซื้อทุกวันเลย ซื้อเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่ซื้อให้หมดก็พูดไปอย่างเงี้ยเป็นประจำนะฮะ
อืม
แล้วบรรดาลูกศิษย์ที่ เรียนอยู่เขาก็ทำตามก็เห็นผลกันซื้อไปเถอะมีเท่าไหร่ซื้อไปให้หมดทองคำเนี่ย นะยังไงมันก็มีใครฉุดอยู่
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไม่ใช่จากสงครามไม่ใช่จากอะไรนะฮะแต่จากชาร์ตลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะฮะมันฉุดไม่อยู่แล้ว
อืม
มันเป็นดอลลาร์นะฮะแต่มันฉุดคนละทางกัน
อา
นะ
ค่ะเพราะอันนี้คุณลุงดูกราฟต้องคุณลุงย้ำเลยนะดูกราฟอย่างเดียวเพราะกราฟเนี่ยมันบอกสถิติพฤติกรรมการซื้อการขายราคาเทรนด์ของราคาในช่วงที่ผ่านมาเราก็ทุกอย่างมันสะสมอยู่อย่างนี้ก็ดูกราฟอย่างเดียวหลายคน <chuckles> หลายคนเนี่ยอาจจะเอาพื้นฐานมา
เหตุผลสำคัญที่สุดนะที่ดูกราฟอย่างเดียวคือว่าไม่มีความรู้ทางพื้นฐานเลย <laughs> ไม่มีความรู้เลยนะพูดแต่คนเขาไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเขาบอกว่าแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยใช่ไหม
อืม
ลดแล้วยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจลดแล้วยังไงอ่ะ
ค่ะ
นะ
อืม
เนี่ย SET Index มันขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นต่อ ลดหรือไม่ลดมันก็ขึ้นต่อ
ค่ะ อืมค่ะ
ตอนที่เราบอกว่ามันจะ hit bottom ประมาณเดือนตุลาเนี่ยนะฮะมันก็ฮิตประมาณเนี่ยเดือน August นะฮะ
มาเร็วก่อน
อ่อนก่อน bottom นิดหนึ่งแล้วมันขึ้นพรวดเลยเห็นนะตอนที่มันตรงเนี้ยที่มันมีสัญญาณตรงเนี้ย
อืม
bearish ตรงเนี้ย นะฮะ bearish pattern ตัวแดงตรงนี้ลุงก็บอกเลิกเล่น มันเป็นไปไม่ได้เลยยังไงมันก็พังพินาศ ก็เลิกเล่นเลิกกันแล้วมาปลายปีนี้ก็มาช้อนซื้อของถูกก็เป็นจริงทุกประการ
อืม ค่ะ รีบเสื้อ
นะฮะเพราะฉะนั้นทางด้านเทคนิคเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องรู้อะไรเลยดูแค่ chart pattern อย่างเดียว นะครับถ้าดูอย่างนี้ก็เห็นว่าเซ็ตเนี่ยมันอยู่ในขาขึ้น
ค่ะ
ในวันสองวันนี้อาจจะมี correction นิดหน่อยแต่เสร็จแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ทองคำก็อยู่ในขาขึ้นยังไม่มีวี่แววว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ค่าของเงิน เงินดอลลาร์ ก็ ดิ่งลง เหว
<chuckles>
<laughs> ยังหาค้นไม่เจอ
อืม
นะฮะก็คือเงินบาทแข็งขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
อา
ถ้าดูอย่างนี้ง่ายๆ นะฮะก็เทรดไปอย่างนี้ง่ายๆ ก็เทรดยังไงก็ short ทองคำ นะฮะหรือ long เงินบาท นะฮะแล้วก็ไป long ตลาดหุ้นเมืองไทยเก็บเงินไว้เป็น index เมืองไทยก็ได้ นะฮะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
นี่ราคาทองคำใช่ไหมแล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยตลาดหุ้นนี่ใช้วิธีเก็บเงินได้นะครับ ซื้อแบบ
ค่ะ
index อะซื้อ SET 50 50 ตัว นะสมมติสั่งไปเลย50ตัวตัวละล้านอย่างเงี้ยก็เก็บเป็น
ค่ะ
คือเป็นเหมือนทองคำก้อนหนึ่งนะ
อืมเก็บยาว
เพราะมันดีกว่าเงินบาท ครับ
คุณยุนอันนี้คือต้องเป็นการลงทุนระยะยาวแล้วใช่ไหมคะคุณลุงถ้าเก็บอย่างเงี้ย
ถ้าระยะสั้นนะฮะถ้ามันก็อยู่ใน up trend อยู่ดีอะเสร็จเนี่ยเพียงแต่ระยะท่านสั้นเนี่ยเนื่องจากว่ามันมี resistance จากทางด้านนี้อยู่ทางด้านซ้ายมือ ที่ระดับนี้ มันถึงหยุดชั่วคราวตรงนี้ฮะ
อืม
แล้วขีดเส้นไว้ล่วงหน้าแล้วมันจะต้องหยุดชั่วคราวแบบนี้แต่เดี๋ยวพอมันขึ้นไปเบรกขึ้นไปได้อีกทีมันก็ไปแล้ว
ค่ะ
แล้วไปแล้วมันยังไงมันหมด resistance แล้วครับไม่มีแล้วไปเจออีกทีนี่ตรงนี้นะฮะที่ประมาณ 1,600 1,500 1,600เนี่ยนะฮะแล้วก็อีกทีหนึ่งไปทำ ไอ้ previous high all time high ที่ 1,700 พอทะลุ 1,700 คราวนี้ก็ไม่มี resistance เหลืออีกต่อไปแล้ว นะฮะนั้น long term เนี่ย
อ๋อก็ ไปเรื่อยๆเลย
long term เนี่ยตลาดหุ้นประเทศไทยเนี่ย bullish มาก นะฮะมาก
อืม
เพราะอะไรก็ไม่รู้
อืมค่ะอันนี้ก็ดูตามกราฟ
อาจจะเพราะ
บอกไม่รู้อะไรแต่ดูตาม
นะตาม อาจจะเพราะมีใครมาแจก mini heart ให้มั้ง <laughs> คนก็เลยพอใจกันซื้อกันใหญ่เลยตอนนี้
<chuckles> คุณลุงขาแล้วส่วนของทองคำเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยยังมีแนวต้านบ้างไหม ดูเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยเขา all time high รายวันเลยแล้วก็เหมือนจะไม่มีแนวต้านเลยนะคะ
ไม่มีหรอกครับ ทองคำนี่หมดแนวต้านมานานแล้วนะฮะ
อืม
ไม่มีเลย นะถ้าดูชาร์ตรวมของทองคำ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์เลยนะฮะ ตั้งแต่ก่อน 1971 น่ะ ก่อนที่ยกเลิก
ค่ะ
Gold Standard เนี่ยมันก็นิ่งมาตลอดเพราะว่าทองคำมันเป็น currency เมื่อยกเลิกปั๊บมันก็พุ่งพรวดเลย
อืม
นะฮะ
ค่ะ
แล้วแนวต้านดูที่ไหนนะมองไปเนี่ยไม่มีเลยเห็นไหมฮะ ขึ้นพรวดเลยแล้วลงมาแนวต้านก็คืออันนี้อันแรก
ใช่
พอทะลุแนวต้านก็พรวดไปเลยลงมาแนวต้านก็คืออันนี้อันที่ต่อมาทะลุแล้วก็ไปอีก
อืม
จนกว่ามันจะไปเจอการลงครั้งใหญ่แล้วฟอร์มตัวอะไรสักอย่างมันเป็นแนวต้านอีกทีหนึ่ง อีกนานครับเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องหวังเลยว่าจะมีแนวต้านของทองคำที่ตรงไหนใน
อืม อืม ค่ะ
foreseeable future ในระยะสั้นๆข้างหน้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังจะ
แสดงว่าการ ค่ะ
เชื่อครับ
การปรับฐานแรงๆนี่จะไม่ได้เห็นใช่ไหมคะคุณลุงถ้าขึ้นไปแบบว่าโอ้โฮสูงเป็นยอดดอยแบบเนี้ยแล้วก็ปรับฐานลงมาแรงๆมีบ้างไหมคะคุณลุงสำหรับทองคำอะ
มันก็ปรับฐานเล็กๆเข้ามาในนี้จุดซื้อ
ต้องระวัง
ทุกครั้งที่มันเข้ามาเนี่ยมันจุดซื้อทั้งนั้นเลยเห็นไหม
อืม
มันอยู่ใน สถานะซึ่ง bullish มากนะฮะเนี่ย ลุงก็ยังความเห็นลุงยังเหมือนเดิมคือมีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไปเถอะทองคำ ไม่ต้องเก็บหรอกครับเงินน่ะนะฮะ
อืม
เป็นทองคำที่เป็นก้อนละเท่าไหร่ บาทหนึ่ง5 บาท10 บาทแล้วแต่นะฮะ
อืมซื้อแบบว่า
จะใช้เงินก็
เรื่อย
เอาไปขายทีนะ
ๆค่ะอา คุณลุงขาแล้วถ้าเป็น Set Index ของเราอะค่ะโอกาสที่จะมีการลงมาแรงๆอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยเราสัมภาษณ์คุณลุงไปคุณลุงบอกว่าจนถึงสิ้นปีนี้เนี่ยมันอาจจะมีลงอีกสักรอบหนึ่งคุณลุงบอกว่าถ้ามันหลุด1,300ไปหรือไม่ต้องหลุดก็ได้แต่ลงไป1,300เนี่ยคุณลุงบอก ให้ซื้อจุดนั้นน่ะเพราะเดี๋ยวมันจะเด้งแล้วมันจะไปยาวเลยไปยาวถึงปีหน้าเลย ครั้ง
SET Index เนี่ยไป
ครั้งสุดท้ายที่สัมภาษณ์คุณลุง
ภาพรวมระยะยาวเนี่ยนะฮะ SET Index ไปไกลมากแน่นอนนะฮะ ไปอีกเยอะมากแน่นอนแต่การขึ้นของชาร์ตเนี่ยนะฮะ มันไม่ขึ้นเป็นเส้นตรง มันต้อง sideway บ้าง ลักษณะ sideway ของขาขึ้นเนี่ยมันจะ sideway ไปในรูปของ Elliott Wave 1 2 3 4 5แต่รวมแล้ว5เนี่ยมันขึ้นสูงแน่นะเพราะฉะนั้น1 2เนี่ยเราก็ขอถ้ามันเกิดขึ้นตอนนี้มันยังไม่เกิดนะฮะ ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะลงมาถึงประมาณ30 40 50% เราอาจจะเห็นการลงครั้งใหญ่เนี่ยที่ประมาณ 1,400 1,390 80 แถวเนี้ย
อืม
ถ้ามันเกิดขึ้นนะฮะถ้ามันเกิดขึ้น มันอยู่แถวนี้ซึ่งจะเป็นจุดซึ่งตกใจกันมากเลย นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าพวกนักวิชาการพวกเซียนทั้งหลายเขาจะมองไปที่
อ๋อ
78.6 ก็คือ ประมาณ 1,300 ซึ่งอันนี้พี่นา นะแต่ว่าจากกราฟอย่างนี้เนี่ยลุงคิดว่าลงไม่ถึงอ่ะลุงก็จะลงไปอย่างเก่งก็อาจจะ1,400 1,390วันแถวเนี้ยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ลงนะฮะ
อืมอืม ค่ะ
มันยังขึ้นอยู่
ค่ะ
เมื่อลงเมื่อไหร่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณอย่างเงี้ย นะฮะ
อันนี้หมายถึงปีหน้าไหมคะลุงคุณลุงถ้ามันลงแบบว่าถ้าพัน
อันนี้กะไม่ถูกจริงๆฮะกะไม่ถูกจริงๆมันต้องรอดูว่ามัน peak เมื่อไหร่แล้วมันลง แต่ก่อนจะ peak เนี่ยมันจะเกิด
อืม
acceleration ก่อน อัตราเร่งนะฮะมันจะเกิดที่เรียกว่าเนี่ยเกิด
อืม
gap เกิด big white อย่างเนี้ยทำนองเนี้ย อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ยมัน gap ตรงกลางมันเหมือนกับ measuring gap มากกว่า นะฮะถ้าเราคิดว่า runaway gap อยู่แถวนี้อันนี้เป็น measuring gap gap สุดท้ายไอ้ exhausted มันก็น่าจะอยู่แถวประมาณนี้ประมาณ 1,500
อืม
นะฮะ
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังคิดว่ายังปลอดภัยอยู่ แต่ถ้าเสร็จขึ้นไปถึง
ค่ะ
1,500 นะฮะ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวที่จะลงเข้ามาในเทรนด์ในอะไรก็ต้องระวังตัวหน่อยเพราะมันอาจจะลงแย่ลึกไปเลย
ถ้าเราเห็นทั้งเรื่องของค่าเงินแบบนี้เรื่องทองคำแบบนี้เรื่องทิศทางของหุ้นเป็นแบบนี้คุณลุงเราจะทำยังไงดีคะเราเห็นแล้วล่ะว่ามันมีทั้งโอกาสแล้วก็มีทั้งความเสี่ยงคุณลุงแนะนำยังไงดีคะ
การลงทุนทั่วไปนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่าถือเงิน ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินอะไรก็ตาม มันด้อยค่าทุกสกุลเงินนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่า ทุกรัฐบาลของโลกเนี่ยถูกปกครองยกเว้นไม่กี่แห่งนะฮะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ถูกปกครองด้วยนักการเมือง นักการเมืองเนี่ยเขามีสิทธิ์กู้หนี้ยืมสินเหมือนพิมพ์เงินเองได้แต่ยังไงเขาพิมพ์ เพราะฉะนั้นมันจะเกิด inflation มหาศาลตลอดเวลาเงินเนี่ยจะเสื่อมค่าตลอดเวลา คุณจะทำอะไรก็ตามทำไปเถอะแต่อย่าเก็บ
อืม
wealth ของคุณอย่าเก็บความมั่งคั่งในรูปของเงิน
อืม
เพราะมันด้อยค่าตลอดเวลาเสียเปรียบนะโดยไม่รู้ตัวเลย ให้เก็บความมั่งคั่งเนี่ยในรูปของทองคำถ้าใครมีความรู้ก็เก็บในรูปของบิตคอยน์ดีกว่ามากแต่ต้องมีความรู้นะครับ อย่าเก็บเป็นเงินเท่านั้นแหละครับอย่าเก็บเป็นเงินนะฮะใครก็ตามที่มีเงินในธนาคารเยอะๆเนี่ย ก็ให้พิจารณาซะเราคงพลาดแล้วล่ะ เพราะเราไปดูเศรษฐีใหญ่ๆสิ เขาเป็นหนี้ธนาคารนะครับ
ให้เก็บที่ดิน
เขาเป็นหนี้เท่าไหร่อ่ะบางคนเป็นหนี้อยู่100,000 ล้านบางคน50,000 ล้านเลยเป็นหนี้ทั้งนั้นนะครับ แล้วมีเงินเข้าไปทำอะไรเอาไปซื้อที่ดิน
ไม่ โอเคไม่ได้ฝากเงินแต่ว่าเป็นหนี้
เห็นไหมเพิ่งมีข่าว เมื่อวานนี้คุณเจริญซื้อที่ดินอีก 4,000 กว่าไร่ แล้วของเดิมมีประมาณ1
ค่ะ
ล้านไร่อย่างนี้เป็นต้น
อืม
แล้วเงินไปไหนเงินไม่มีครับติดลบ แล้วพวกเราเนี่ย เราจนแต่ฐานะเราไม่ได้จนความคิดเนี่ย เพราะเราไปถือทำไมเงินมันเป็น
อืม
สิ่งของซึ่งเสื่อมค่าลงตลอดเวลา ไม่ถือครับถือทองคำให้หมดเลย
อืม อืม
เงินเดือนออกซื้อทองคำหมดเลย
ค่ะ
จะใช้เงินเอาทองคำไปขายบาทหนึ่งก็อยู่ได้แล้วอาทิตย์2อาทิตย์เดือนหนึ่งก็ได้แล้ว40,000 กว่าบาทเข้าไปแล้วเนี่ยใช่ไหม
เพราะมัน
ซื้อจากร้านใหญ่ๆที่
เพราะว่ามันขึ้นไปเรื่อยคุณลุงบอก
ถือได้
อืมค่ะ
นะครับอย่าถือเงินนะอย่าถือเงิน
ค่ะทีเนี้ยแบ่งพอร์ตยังไงดีคะคุณลุงถ้าเป็นลงทุนในหุ้น
กัน
โอกาสก็มีความเสี่ยง
ต้องแบ่งพอร์ตเป็น คือการลงทุนเนี่ยมันต้องมีจุดมุ่งหมาย ถ้าจะซื้อหุ้นซึ่งซื้อเก็บไว้เป็นการเก็บออม
ค่ะ
เราต้องซื้อหุ้นซึ่งมันขึ้นไปสูงแล้วลงมา เกือบจะถึง IPO อะนะว่า ประเภทนั้นน่ะเรามีสัญญาณซื้อเก็บเอาไว้
อืม
ส่วนหุ้นที่เป็น investment ก็ซื้อตามระบบและแต่ระบบที่ใช้ อีกบัญชีหนึ่งก็คือหุ้นในส่วนซึ่งเป็นการพนันเล่นๆตกลงมันควรจะมีทั้งหมด3บัญชีไม่ควรจะเอามาปนกัน
อืม
บัญชีที่1เป็น soft wealth คุณเก็บหุ้นซึ่งเก็บระยะยาวประมาณเท่าไหร่20ปี อันที่ 2เป็นหุ้นซึ่งเทรดตามระบบ
โอ้โฮ ค่ะ
อันที่3หุ้นซึ่งละเลงเอาตามใจชอบ
อา
และในการแบ่งเนี่ยผมมักจะแบ่งว่าในบัญชีที่1เนี่ย นะน่าจะให้ค่าเนี่ยสักประมาณ 50% ของ portfolio value คือสมมติว่าคุณมี10ล้านก็ให้บัญชี1ใน5ล้าน
อืม
บัญชีที่2ก็ให้ไป 40% ส่วนบัญชีที่3แค่
อืม
10% ก็พอ
อืม
แล้วเวลาทำอะไรก็ตามลงบัญชีลงให้ถูก เพราะในการซื้อแต่ละครั้งเนี่ย นะฮะ เราซื้อในบัญชีที่1เนี่ยจุด stop loss เราอยู่ลึก take profit นาน แต่ถ้าเราซื้อในบัญชีที่2เนี่ยจุด stop loss เราสูงขึ้นใช่ไหมมันไม่เหมือนกันเลย จุด stop loss ก็ไม่เหมือนกันจุด take profit ไม่เหมือนกัน ต้องมีการบริหาร ให้เป็นเรื่องเป็นราวและถูกต้อง ตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังสามารถทำเงินได้อีกเยอะมาก สามารถ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นอาชีพได้อ่ะ นะไม่ต้องไปทำงานที่ไหนแล้ว นะบางคนก็บอกว่าแหมมีแล็ปท็อปอันนึงไปนั่งชิวๆชายทะเลกินเบียร์อะไรเงี้ยมันได้นะฮะแต่คุณต้องมีระบบ
ค่ะ
การลงทุนคุณต้องมีระบบ ไม่ใช่ว่าคุณลงทุนระยะยาวแต่คุณวาง stop loss สั้น take profit สั้นอันนี้ใช้ไม่ได้ที่สำคัญที่สุดคือเทคนิคในการเทรดเนี่ยสำคัญแค่ 10%
อืม
40% เนี่ย คือ management
อืม
เห็นไหมฮะแล้วส่วนที่เหลือทั้งหมดอีก 50% ใหญ่เนี่ยอาจจะให้เป็น mindset วิธีคิด
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ